สัญญาณเตือนล่วงหน้าอาการคันมือแบบนี้ แสดงว่าคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ ถูกหวยรวย หกสิบหก ล้าน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ อาการคันมือจากความเชื่อของคนโบราณที่เชื่อกันว่าหากคุณเกิดอาการคันบริเวณที่ฝ่ามือ แสดงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง ถ้าคุณคันที่มือข้างซ้าย แสดงว่าคุณกำลังมีโชคลาภด้านเงินทอง ซึ่งเรื่องราวลางสังหรณ์ของอาการคันมือนี้เกิดขึ้นกับคุณยายแม่ค้ากุยช่ายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ถึงกับช็อกถูกรางวัลที่หนึ่งรับ สิบสอง ล้านซึ่งเลขที่ถูกคืองวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เลข ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด จำนวนสองใบ ซึ่งคุณยายคนดังกล่าวรู้สึกคันมืออยู่ตลอดเวลา ไม่นึกว่าจะมีโชคดีถูกรางวัลถึง สิบสอง ล้าน โดยอาการคันมือมีลางสังหรณ์ว่าจะถูกหวย ไม่ได้มีแค่เฉพาะความเชื่อของคนไทยเท่านั้นนะคะเพราะในต่างประเทศก็มีความเชื่อแบบนี้เช่นกัน เขาเชื่อว่าเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าอีกไม่นานจะได้จับเงินล้าน ซึ่งหญิงชาวเมืองฟลินรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกาวัย ยี่สิบแปด ปี ได้จับเงิน สอง ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยราว หกสิบหก ล้านบาท ก็มีสัญญาณเตือนคันมือยิบยิบมานานแรมเดือน ทำให้เธอตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่เมกะมิลเลียน แล้วก็รวยแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเธอบอกว่าก่อนหน้านี้อยู่ดีๆ มือก็เริ่มคันยิบยิบมาเป็นเดือน แล้วก็ได้ยินมาว่ามันหมายถึงว่าเรากำลังจะได้เงิน ฉันก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ โดยซื้อมาเรื่อยๆ กระทั่งมาถูกรางวัลใหญ่ และหลังจากถูกรางวัลใหญ่แล้ว มือของเธอก็หยุดคันเป็นปลิดทิ้ง ท่านผู้ฟังคะ ลางสังหรณ์ลางบอกเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มีหลายอย่างอาการ คันมือคันนิ้วแบบไม่ทราบสาเหตุ โดยการคันฝ่ามือหรือนิ้วมือแต่ละนิ้ว แต่ละข้างก็มีความหมายแตกต่างกันไปค่ะ โดยเฉพาะการคันมือคันนิ้วก่อนหวยออก ความหมายนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันค่ะ เริ่มจากคันฝ่ามือ อาการคันฝ่ามือขวา ใครที่อยู่เฉยๆ มีอาการคันที่ฝ่ามือด้านขวา ให้คุณระวังนะคะ ช่วง สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หลังจากที่คุณคัน คุณมีโอกาสที่จะเสียเงิน มีโอกาสที่ของมีค่าตกหล่นสูญหายไป บางท่านไปซื้อของแล้วลืมเงินทอน บางคนกดเงินแล้วลืมบัตร เอ ที เอ็ม ให้คุณระวังเป็นพิเศษค่ะ ต่อไปข้อนี้สำคัญค่ะ คันฝ่ามือด้านซ้าย ถ้าคุณคันฝ่ามือด้านซ้าย ภายในสองวัน คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆ โชคลาภนี้เกี่ยวกับการเงินล้วนๆ ไม่ว่าจะมาจากงานหรือเหตุบังเอิญ โชคลาภจากการเสี่ยงดวง และเงินที่คุณได้รับนั้นจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับอาการคันของคุณค่ะ ว่าจะมากน้อยแค่ไหน ต่อไปก็คือ คันนิ้วที่มือข้างขวา คันนิ้วขวาบอกอะไร คันนิ้วโป้งข้างขวา ใครที่มีอาการคันนิ้วโป้งข้างขวา ภายในไม่เกิน สิบห้า วัน ธุรกิจของคุณไปได้ด้วยดี การงานก้าวหน้า ราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เครื่องดื่ม ภายใน สิบห้า วัน จะเจอสิ่งดีๆ และที่สำคัญจะมีโอกาสมีโชคด้านการงานการเงินค่ะ คันนิ้วชี้ข้างขวา ใครที่คันนิ้วชี้ด้านขวา คุณจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์ให้กับบริวารอายุน้อยกว่า อันนี้เกิดขึ้นภายใน เจ็ด วัน หลังจากอาการคันนิ้วชี้ข้างขวาค่ะ และที่สำคัญอาการคันนี้นะคะ หากยาวนานเกินกว่าหนึ่งวัน คือคันตั้งแต่เช้าจรดเย็น ให้ระวังบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ระยะเวลาเป็นหลายๆเดือนเลยนะคะ อันนี้ต้องระวังให้ดี คันนิ้วกลางข้างขวา ใครที่คันนิ้วกลางข้างขวา ปัญหาสุขภาพจะเกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคนที่เดินเหินไม่ค่อยระมัดระวัง อาการปวดเมื่อย อาการปวดขา ปวดเข่า ออฟฟิศซินโดรม จะเกิดขึ้นภายใน สาม วัน หลังจากที่คุณนั้นเกิดอาการคันที่นิ้วกลางข้างขวา คันนิ้วนางข้างขวา ใครที่คันนิ้วนางข้างขวา คุณจะมีพลังด้านการพูด ดังนั้นพยายามพูดบวกเข้าไว้ พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ จะทำให้คุณนั้นได้สุขสมหวัง ขอแนะนำว่าในช่วงนี้ให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับพรของคุณ หรือบางทีเราไปพูดให้พรคนรอบตัวเราให้สุขภาพแข็งแรง ธุรกิจรุ่งเรือง เป็นไปตามคำพูดของคุณค่ะเป็นระยะเวลาจากที่คุณคันนิ้วถึง สี่สิบห้า วัน คันนิ้วก้อยข้างขวา ใครที่คันนิ้วก้อยข้างขวาให้ระวังใน สามสิบ วัน หลังจากมีอาการคัน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ ต่อไปคือคันนิ้วที่มือข้างซ้าย คันนิ้วมือซ้ายบอกอะไร คันนิ้วโป้งข้างซ้าย ใครที่มีอาการคันที่นิ้วโป้งข้างซ้าย คุณจะมีโชคเข้ามาตลอด หกสิบ วันเลยทีเดียวค่ะ จะมีโชคจากการเสี่ยงโชค หกสิบ วัน จะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หกสิบ วัน เพราะถือว่าการเงินคุณนั้นเปิดทางแล้วค่ะ หกสิบ วันนี้ให้คุณนั้นโกยเงินให้เต็มที่ คันนิ้วชี้ข้างซ้าย ใครที่มีอาการคันที่นิ้วชี้ด้านซ้าย ต้องระวังนิดหนึ่งช่วงนี้ เจ็ดถึงสิบห้า วันระวังคำพูด ระวังการใช้อารมณ์กับคนรัก จะมีโอกาสทะเลาะกันได้ตลอด สิบห้า วันนี้ค่ะ คันนิ้วกลางข้างซ้าย ใครที่คันนิ้วกลางข้างซ้าย ต้องมีเรื่องให้หงุดหงิดใจ มีเรื่องให้ปวดหัวกับตัวเอง บางคนนะคะ ขับรถออกมาแล้วลืมนู่นนี่นั่น บางคนทำนู่นทำนี่ รู้สึกว่าล่าช้า รู้สึกว่าผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องธุรกิจ ก็เลยทำให้หงุดหงิดประมาณสิบวันค่ะ คันนิ้วนางข้างซ้าย ใครที่คันนิ้วนางข้างซ้าย ลางสังหรณ์คุณจะแม่นเป็นพิเศษ ในช่วง สามสิบ วัน อยากให้คุณนั้นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ หรือทำสังฆทาน การบริจาคเสื้อผ้า มันเหมือนกับว่าดวงของคุณกำลังปรับฐานในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วง สามสิบ วันนี้ค่ะ คันนิ้วก้อยข้างซ้าย ใครที่คันนิ้วก้อยข้างซ้าย ความฝันในช่วง สิบห้า วันนี้จะแม่นมากๆค่ะ และมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนเก่าที่เราไม่เคยเจอกันมานาน และมีโอกาสที่จะพบเจอคนรักเก่า หรือไปคิดถึง และคำนึงถึงอดีตเก่าๆ สิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณนั้นยิ้มได้ หรือมีความสุขให้กับคุณนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับอาการคันมือคันนิ้วที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ